สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาทำบุญเด้อค่ะเด้อ มาทำบุญอยู่วัดภูถ้ำช้าง จังหวัดมุกดาหารค่ะ เป็นวัดป่า เป็นวัดป่าค่ะ อันนี้ก็กำลังไอ้จัดอาหารนะคะ หลังจากที่พระเพิ่นไปบิณฑบาตมาแล้ว ก็มาจัดอาหารประเภทหมวดหมู่เข้าไปค่ะ อาหาร อาหารหวานก็อยู่วันหนึ่ง อาหารคาวก็วันหนึ่ง มาช่วยกันจัดค่ะ เพื่อสินำไปถวายพระค่ะ หลังจากที่พระเพิ่นไปบิณฑบาตมาแล้ว นี่ค่ะ เราก็มาจัดลงไป เป็นหมวดไหนเป็นอาหารคาวหวานนะคะ เราก็มาจัดใส่ถาดเพื่อสิไปถวายข้างบนนะคะ อันนี้อยู่วัดป่าภูถ้ำช้างค่ะ ที่เป็นไอ้อยู่ในภูบนภูพุ้นค่ะ อยู่ในภูเขาพุ้นค่ะ นี่ก็อาหารที่เราเตรียมมาถวายนะคะ ก็จะมีหลากหลายมาถวาย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพระที่ท่านไปออกบิณฑบาตนะคะ บิณฑบาต เราก็จะมาจัดออก แล้วสำหรับข้าวเราก็จะมาอุ่นให้มันร้อนนะคะ อุ่นให้ร้อน เพราะว่าท่านไปบิณฑบาตมาแต่เช้า ก็จะมาอุ่นนี่ค่ะ ก็จะเป็นตะกร้าตะกร้าแบ่งออกมาช่วยกันค่ะ ช่วยกัน แยกประเภทอาหารออกมาค่ะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ช่วยกัน คนไม่เยอะนะคะ คนไม่เยอะ ช่วยกันก็มีการป้องกันโควิดด้วย ช่วยกันแยกประเภทออกมานะคะ นี่ก็แยกประเภทออกมาแล้ว เตรียมจะไปถวายนะคะ ข้างบน ตรงนี้อยู่ข้างล่างนะคะ อยู่ข้างล่างเป็นไอ้วัดภูถ้ำช้างที่ทำไมเขาถึงเรียกว่าภูถ้ำช้าง เพราะว่ามัน มัน มันถ้ำมันเหมือนกับช้างนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าวัดภูถ้ำช้าง นี่ค่ะ ทั้งคุณยายก็จะมาช่วยกันแยกประเภทอาหาร หลังจากพระท่านไปบิณฑบาตมาแล้วนะคะ นี่ก็จะนำขึ้นมาถวายข้างบนค่ะ นำขึ้นมาถวายท่านข้างบน นี่คือถ้ำช้างเลยนะ นี่เป็นถ้ำช้างเลยค่ะ ถ้ำช้างที่พระท่านมาฉันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยกันคนไม่เยอะ พระอยู่วัด วัดนี้มีเก้าองค์นะคะ มีเก้าองค์ มีเก้ารูปค่ะ อยู่ตรงนี้เป็นวัดป่า ฉันมื้อเดียวคือมื้อเช้าประมาณแปดโมงเช้านะคะ ประมาณแปดโมงเช้า ก็จะมาฉันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็คืออาหารส่วนหนึ่ง ที่นำมาถวาย ก็จะเป็นวัดป่าก็จะเป็นแบบล้อเลื่อนส่งขึ้นไปนะคะ ล้อเลื่อนแล้วก็ตักอาหาร แล้วแต่ท่านจะจะเอาอาหารอะไรนะคะ มื้อนี้ก็พามาเอาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ มาเอาบุญนำกันอยู่วัดป่าค่ะ อยู่วัดป่า แต่เฮาก็ป้องกันคนก็บ่หลายค่ะ คนก็บ่หลาย ประมาณสิบกว่าคนที่มาช่วยกันค่ะ พระก็สิบองค์หรือสิบรูปค่ะ มาถวายอาหาร มันเอ่อไกลจากหมู่บ้านแน่ค่ะ คนก็บ่ค่อยเยอะค่ะ เฮาก็มาถวายค่ะ อย่าลืมนี่เด้อค่ะ นี่วัดภูถ้ำช้างค่ะ ทางทางขึ้นนี่วัดองค์ใหญ่ค่ะ อยู่ในวัดเพิ่นค่ะ มีสถานที่ไม่เยอะแต่มีวัดนี่เป็น